เว้นจากการพูดผิดในกรรม เรียนวิชาห้ารักษา หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนาเจ็ดเรียนรู้จิตใจของประชา 4 1 4 4 2 8 4 3 2 4 4 6 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
ครับ แล้วเอามาหรือเปล่า อยู่ที่ใคร เออ โอเค
ในสมุดเอ๊ะทำกระดาษที่
เออ นะ อันนี้เท่าไหร่ลูก
ได้
205
ใช่อะหนูผิด
919เป็นเท่าไหร่อ่ะ
9
บอก
135 135 3
เออเป็น3 7
5 บาท
ถ้าเราเอาส่วนไปคูณเนี่ยต้องส่วนด้วยคือคูณแม่เดียวกัน
เอาไอ้
เอาลองเดาสิลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0เนี่ยอะไรมันหารลงวะ
แม่ห้า
แม่ห้าเอาจากอันนี้มัน37เอา35ไว้ในใจ35 36 37ก็เหลือเศษ2
ไอ้ดิวมาแล้ว
เรียนตั้งเลขตั้งหลักในการบวกการลบนักเรียนวางไม่ตรงตำแหน่งเช่น ถูกไหม หลักนี้มีกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่ง 5เพิ่มไปอีกดิ ได้9ใส่ให้ตรงตำแหน่งใส่ให้ตรงตำแหน่งมีอยู่6บวกไป0 ได้6
ไอวินอ่ะ
มีงานที่จะฝากไว้ก็คือวันอาทิตย์ต้องเป็นงานที่ลูกต้องมาช่วยกัน นะ เวลาเขาจะได้รู้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ย นะฮะโรงเรียนของเรานั้น ถึงจะมีเด็กน้อยๆนะครับ แต่เรามีคุณภาพ รู้ไหมลูก
4 5 6 7 8 9 10
อ้าวต่อ
1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4
ขาตึงๆขาตึง
ชื่อครูพิชัยธีรนนท์ เกษียณราชการมาปีนี้ก็ปีที่ 6 แล้วครับเดิมก็สอนอยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัดชายโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยนะครับ อยู่มาวันหนึ่งภรรยาผมเนี่ยชื่อคุณครูทองอาบธีรนนท์ซึ่งก็เกษียณอายุ ไล่ๆกับผมนี่แหละแต่ท่านอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดหญิง นะฮะ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียน วัดไผ่วงแห่งเนี้ย ได้มาประชุมผู้ปกครอง ก็คือว่าได้รับเชิญมาได้รับทราบว่าปัจจุบันเนี้ยโรงเรียนแห่งเนี้ย คุณผอ.ก็ย้าย นะคุณครูก็ย้ายไปหมดเลยเหลือคุณครูอยู่คนเดียว ก็เลยทำให้เกิดความคิดว่าแล้วอย่างนี้ เขาจะสอนกันยังไง ตามที่เราเป็นครูมาเนี่ย มีครูคนเดียวแต่มี ห้องเรียนถึง 5-6 ห้องเนี่ยแล้วจะสอนกันยังไง มันก็เกิดปัญหาขึ้นก็เลยเกิดว่าเรากลับไปบ้านก็ไปคุยกับผมว่าเราจะช่วยกันได้ยังไงดี เราก็ ลืมไปว่าตอนนี้มีคุณยายอยู่ที่บ้าน แต่ด้วยความที่ว่ามันคิดถึงโรงเรียนอย่างเดียวก็ตกปากรับคำว่าอ้าวเดี๋ยวจะมาช่วยคุณครูสำเนียงสอน ตั้งเดือนกรกฎานะครับนะก็มาช่วยมาดูกัน ก็พบว่าโรงเรียนแห่งนี้อุปกรณ์เนี่ยไม่ขาดแคลนหรอกครับขาดแคลนแต่บุคลากร นะฮะมีนักเรียนอยู่40-45 คน มีตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 ก็ประมาณ7ชั้น คิดว่าห่วงฮะห่วงลูกห่วงหลานนะห่วงลูกห่วงหลานว่าเอ๊ะเขาจะอยู่กันยังไง ลืมบอกไปว่านักเรียนเนี่ยทำไมไม่ย้ายไปที่อื่นนักเรียนพวกนี้นะครับเป็นนักเรียนที่ขาดโอกาสนะพ่อแม่ก็ยากจน เพราะว่าถ้าไปได้เขาก็คงไปกันแล้วครับเพราะว่าเนี่ยหน้าโรงเรียนเนี่ยก็มีรถรับส่งเยอะแยะหมดแต่นี่เขายากจนผู้ปกครองก็ บางคนก็ไม่ได้อยู่ด้วยทิ้งไว้ให้กับตากับยายเนี่ยปัญหาเยอะแยะไปหมด นะก็เลยต้องมาช่วยกัน ก็มาคุยกับครูสำเนียงนะฮะครูสำเนียง ที่เป็นครูคนเดียวเนี่ยว่าจะเอาไงกันดี ผมเนี่ยช่วยได้นะ ผมเรียนสอนคณิตศาสตร์มาภาษาอังกฤษก็พอได้พละก็ได้ แล้วก็อาจารย์ทองอาวภรรยาผมเนี่ยสอนวิทยาศาสตร์สอนคณิตศาสตร์ก็ได้นะก็เขาก็จ่ายกันมาว่าอ้าวช่วยกันอย่างนี้ก็แล้วกัน ความเป็นครูเนี่ย เราก็ มีประสบการณ์ตั้งแต่ผมเนี่ย ผมรู้เลยว่าถ้าเกิดครูมันน้อย นะจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมเนี่ยบรรจุครั้งแรกเนี่ยโรงเรียนประจำตำบลนะครับ ไม่มีอาคารเรียนมีครูอยู่3คน เหนื่อยมากนะนี่เขามีครูอยู่คนเดียว <laughs> ยิ่งเหนื่อยหนักกว่าอีกก็เลยว่า มันคงเกิดภาระอย่างนี้แน่นอนก็เลยมาช่วยกันนะโดยวิญญาณเป็นครู ไม่ได้รับเลยครับมีแต่ว่าหามาให้นะครับ เอาเพื่อนมานะเอาเพื่อนมาช่วยกันเลี้ยงข้าวเอาทุนมาให้เนี่ย เพราะว่าแต่ละคนมันก็ยากจนนะไม่มีหรอกนะก็เนี่ยต้องเอามาช่วยกันส่วนค่าตอบแทนเนี่ยได้แรงใจอย่างเดียวเห็นเด็กมันเจริญเติบโต เห็นเด็กมันมีพัฒนาการขึ้นก็ดีใจแล้วครับ เรียกว่า แก่ยังมีความสุขนะครับ <laughs> ดีกว่าไปนอนอยู่บ้านนะผมคิดอย่างนั้น ครับ
ก็ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ผมเองนั้นนะครับ ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับแล้วก็ เป็นรองนายกอยู่ที่นี่นะครับ พอได้ทราบในเรื่องของ การ ขาดบุคลากรครูนะก็จะมีครูผู้สอนเนี่ยอยู่คนเดียวก็คืออาจารย์สำเนียงนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยสอน นะฮะคราวนี้มีอาจารย์ที่เกษียณไปแล้วนะฮะบ้านเขาอยู่ในตำบลไผ่วงนะฮะสองท่านเป็นสามีภรรยากันเกษียณก็มาช่วยสอนก็บอกว่าลองสูตรมาช่วยหน่อยนะฮะผมก็ ด้วยความยินดีนะฮะเพราะเราเป็นศิษย์เก่าที่นี่อยู่แล้วก็เลยมาช่วยสอน นะฮะเป็นจิตอาสาแล้วก็เอา น้องๆที่อบต.มานะฮะมาสอนในเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะครับในเรื่องของ ดนตรีไทยนะฮะแล้วก็มีเพื่อนที่จบจากไผ่วงนะครับมาสอนในเรื่องของสังคมมีน้องมาสอนมาจากภาษาอังกฤษนะฮะก็ 4-5 ท่านมาร่วมช่วยกันนะครับ ที่โรงเรียนไผ่วงโรงเรียนวัดไผ่วงแห่งนี้ครับผมสอนในพละนะครับพอดีว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะขยับไปสอนสังคมเพราะว่าเรามาช่วยกันนะฮะช่วยกันในเรื่องของจิตอาสามากกว่าพวกเราเนี่ยมันไม่ได้จบครูและในขณะนี้นะฮะในสื่อสังคมทั่วไปเนี่ยก็จะมอง ภาพต่างๆว่าของครูเนี่ยนะฮะที่มีกระแสตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยมันเป็นภาพลบของครู แต่ที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับยังมีครูที่น่าสงสาร มีเด็กที่น่าสงสารนะครับ รอทางผู้ใหญ่นะครับ รอทางเขตการศึกษามาช่วยดูแลในเรื่องของการส่งไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนหรือผอ.อะไรนะฮะเขารออยู่นะครับพอดีว่าเราก็มีจิตที่มาช่วยตรงนี้เท่านั้นเองครับนะผมเองนั้นก็หาสมัครพรรคพวกนะฮะมาเลี้ยงอาหารบ้างเอาเสื้อมามอบให้บ้างนะฮะจัดกิจกรรมต่างๆบ้างนะฮะมีทุนการศึกษาให้กับทางโรงเรียนกับเด็กๆหนุ่มๆน้องเพราะว่าเด็ก 43 ชีวิตตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเด็กที่ไม่มีที่โรงเรียนที่ไป นะฮะจึงได้เรียนตรงนี้ถ้าเราฝากไว้ก็คืออยากจะให้ผู้ใหญ่นะครับ ส่งนะครับหรือใครก็แล้วแต่หรือผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลนิดนึงนะว่าโรงเรียนแบบนี้มันยังมีอีกเยอะผมว่านะในสภาพโรงเรียนแบบนี้มีเยอะก็ให้ทางเขตทางพื้นที่ทางจังหวัดเนี่ยเข้ามาดูแลเฮ้ยเราจะช่วยยังไงเพื่อจะให้โรงเรียนเนี้ยนะฮะ อยู่ต่อไปนะผมในฐานะศิษย์เก่าเนี่ยผมไม่อยากเห็นโรงเรียนนี้ยุบลงไป นะครับปิดตัวการสอนลงไปนะครับ โอ้โหครูสำเนียงเนี่ยนะครับ ครูสำเนียงนะฮะที่นี่เด็กๆเนี่ยจะรักแกมาก ถ้าแกย้ายไปนะฮะ โรงเรียนนี้ยังไม่รู้จะดำเนินการสอนมาอย่างไรเลยนะเพราะมีท่านที่เป็นข้าราชการอยู่ท่านเดียวนะครับแล้วก็ยังมีรักษาการท่านผอ.นะฮะอยู่ท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย ครูสำเนียงเนี่ยทุกเรื่องนะฮะทุกเรื่องอยู่ที่นี่นะครับทุกเรื่องอยู่ที่นี่นะฮะแกไม่ว่าจะเป็นสอน เหมือนเป็นแม่นะครับแต่เราก็ลองฝากดูว่า พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงลูก 3-4 คนเนี่ยยังลำบากแต่ครูสำเนียงเนี่ยเลี้ยงเด็ก43ชีวิตมันลำบากไหมครับ และอยู่ใต้ความกดดันแต่เด็กๆทุกคนรักครูสำเนียงและผมก็ฝากว่าทั้งอาจารย์นะฮะที่เป็นจิตอาสาสองสามีภรรยาอาจารย์พิชัยอาจารย์ทองอาบ ธีรานนท์นะครับ ท่านก็มีจิตใจที่แบบ รักเด็กๆนะฮะมาช่วยสอนกันทั้งท่านเนี่ยอาจารย์พิชัยเนี่ยไม่ใช่คนไพวงเลยนะครับ ยังมาสอนเพราะฉะนั้นผมเองก็นิ่งดูดายอยู่ไม่ได้ครับถึงได้ยื่นมือลงมาช่วยแล้วก็ฝากขอบคุณอาจารย์สำเนียงนะครับอาจารย์พิชัยอาจารย์ทองอาบยังไงสู้กันต่อผมก็พยายามจะอยู่ช่วยกันต่อไปครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ทำหน้าที่ก็คืออยู่ในตำแหน่งพี่เลี้ยงเด็กค่ะ ดูแลเด็กอนุบาล แล้วก็ดูถ้าช่วยบริบททุกอย่างของโรงเรียนนะคะส่วนใหญ่ แต่ถ้าจริง ๆ แล้วก็จะอยู่กับเด็กอนุบาลซะส่วนใหญ่ ถามว่าคุณครูเหนื่อยไหม ก็อาจจะมีบ้างค่ะ แต่ว่าทำด้วยใจจริง ๆ เพราะว่าหนูเองอยู่ในพื้นที่ที่นี่เป็นคนตำบลไผ่วง เราก็รักที่นี่เราก็ไม่อยากไปไหน ถามว่าแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีค่ะ สอนคอยสอนคอยบอกอะไรที่เราทำไม่เป็น แกก็สอนทุกอย่าง ถามว่าหนูบางครั้งก็ทำไม่เป็น แต่ก็ได้แกเนี่ยค่ะ เป็นตัวอย่าง ช่วยสอนทุกอย่างบอกทุกอย่างว่าอันนี้ทำแบบนี้นะทำแบบนั้นนะ ทำให้เรารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้หลาย ๆ เรื่อง อยากได้ครูอะมาช่วยแบ่งเบาภาระของครูสำเนียงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ ตัวหนูเองอะงบที่ใช้จ้างหนูก็จะหมด หนูก็ยังถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้งบเพื่อให้หนูได้ทำงานที่นี่ต่อ ใช่ค่ะมันเป็นความผูกพัน เพราะว่าอยู่กับเด็กอนุบาลมา ค่ะเคยขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงป.2 ไปช่วยคุณครูเขาอีกแรงหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกหนูหนูอยากอยู่กับเด็กอนุบาลมากกว่า เพราะอย่างน้อยเราได้ปูพื้นฐานให้เขารู้ในหลาย ๆ เรื่อง ถามว่ายากกว่าไหมมันก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะ แต่หนูชอบอยู่กับเด็กเล็กมากกว่า สู้ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยอยู่กันมาแล้ว6 เดือนโดยที่ไม่มีใครมาดูแล ก็อยู่กันได้อะโดยครูมีครูจิตอาสานะมาช่วย ก็จะสู้ให้ถึงที่สุด
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ โดยสัญญาจ้างนะคะที่เขตเป็นคนจ้างค่ะคือเราไม่มีหน้าที่สอนหนังสือค่ะตอนนี้คือณตอนนี้ต้องสอนค่ะคือต้องช่วยกันเพราะโรงเรียนเราเหลือครูประจำการแค่คนเดียวเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องช่วยเหลือกันค่ะมีอะไรทำได้เราก็ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีอังกฤษ สังคมการงานคืออะไรวิชาอะไรที่เราได้อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถสอนได้เราก็จะช่วยคุณครูเขาสอนค่ะ ก็ถ้าถามจากใจเลยก็คือรู้สึกแบบว่า สงสารครูเขานะคะคือเขาไม่ได้แค่ว่าสอนอย่างเดียวนะคะคือเขาต้องรับภาระหน้าที่ทุกอย่างในโรงเรียนด้วยทั้งการเงินพัสดุอะไรทุกอย่างงานวิชาการคือเขาด้วยทั้งหมดเลยคือคนคนเดียวเราก็รู้สึกสงสารเขาก็คือมีอะไรเราช่วยเขาได้เราก็จะช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่จ้างอยู่ตอนนี้มีอัตราจ้างของโรงเรียน1คนก็เดือนละ6,500บาทค่ะ แล้วซึ่งงบตรงเนี้ยมันก็จะหมดแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้จะหมดแล้วก็เลยยังไม่รู้ว่า จะไปหาส่วนไหนมาจ้างพี่เขาต่อค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะคะแต่ว่าเราทิ้งเด็กไม่ได้ค่ะ งานก็คือถ้าเราไปหาจริงไหมคะก็คือเราไปหางานสามารถหาได้แต่เราสงสารเด็กสงสารโรงเรียนค่ะเหมือนเราได้เข้ามาอยู่ณจุดๆนี้แล้วถ้าใครได้มาสัมผัสมาอยู่ทุกคนจะรู้ค่ะว่าเป็นยังไง สู้เต็มที่ค่ะจะช่วยโรงเรียนต่อไปค่ะ
ราชการครู1คน โรงเรียนจ้างพี่เลี้ยงเด็กมา1คน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ธุรการ1คน เด็ก 43 คน สอนจริงๆด้วยตามหลักแล้ววิชาชีพแล้วก็คือมีข้าราชการคือครูคนเดียวค่ะ แต่ทีนี้เนื่องจากครูไม่พอก็จะให้เจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ มาช่วยสอน พี่เลี้ยงเด็กก็ต้องช่วยสอนด้วยอัตโนมัติ เหนื่อยไหม ความเป็นจริงก็เหนื่อยค่ะ แต่เพื่อเด็กก็ต้องอดทน ให้เขา เพื่อเด็กค่ะ เพื่อชุมชนค่ะ อยู่ครั้งหนึ่งไปอบรมที่เขตก็ เป็นห่วงน้อง น้องที่อยู่โรงเรียน2คนผู้หญิงเขาจะรับไหวไหมกับเด็กเพราะเขาไม่ใช่ครูทั้งคู่ แต่เขาต้องมาช่วยงานโรงเรียนทำเพื่อโรงเรียนเนี่ยเขาจะไหวไหมเราก็เป็นห่วงขณะที่เรานั่งอบรมเราก็เป็นห่วงไปด้วยค่ะใจเราไม่ได้เป็นสุขเลย ค่ะ ก็ถามท่านอยู่บ่อยๆว่าถามข้างบนอยู่บ่อยๆว่าจะได้ประมาณเมื่อไหร่ท่านก็บอกว่าต้องรอตามขั้นตอนตามระเบียบของกระทรวงอะไรเงี้ยค่ะก็รออยู่ คำว่าเหนื่อยมันมีอยู่แล้วค่ะแต่คำว่าสู้อ่ะ มันต้องมาก่อนเหนื่อย ท้อไม่ท้อค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำใครจะทำ นี่ก็ชุมชนบ้านเราวิเศษชัยชาญเหมือนกันเราก็คนวิเศษ ใจล้วนๆเลยค่ะจิตวิญญาณความเป็นครู ในหลวงท่านสอนบอกว่าถ้าเด็กรักครูครูรักเด็กครูรักเด็กเด็กก็รักครูนี่คือคำเดียวที่ยึด และเด็กที่นี่ก็รักครู ครูก็ห่วงเด็ก เด็กตาดำๆนะคะ ถ้าเราไม่ดูเขาใครจะดู ทิ้งไม่ได้หรอกค่ะชุมชนของเรา
ก็เขาก็เป็นคนดีครับ แล้วก็สอนทุกชั้นเลยครับ สอนป.1 ถึงป.6 ครับ แล้วเขาเหนื่อยมากเลยครับ
รับผิดชอบทุกอย่าง
เขารับผิดชอบทุกอย่างเลยค่ะ น่ารัก
นะครับ รักมากเลยครับ
รักค่ะ
ไม่อยากให้ออกด้วยครับ ถ้าครูออกก็
ถ้าครูออกก็ยุบเกือบทั้งโรงเรียนนะคะ
ไม่รู้ด้วย
ถ้าครูสำเนียงออกก็ จะเหลือครูสอง
พี่เลี้ยงกับ
ไม่ใช่ครู พี่เลี้ยงกับครู
ธุรการครับ
ธุรการ ก็อาจจะเรียนนี้ก่อน แต่ถ้าครูไม่มีจริงๆก็ต้องออกค่ะ อยากได้ครูมาค่ะ เพราะเหลือครูแค่คนเดียวแล้วอะค่ะ
ก็ปั่นจักรยานนะครับ
บางทีก็มาจักรยานบางทีแม่ก็มาส่ง ขอครูค่ะ
ขอครูครับ เพราะไม่มีครูสอนครับ
ครูเหลือแค่คนเดียวแล้วค่ะก็เลยอยากได้ครูค่ะ
เดียวค่ะ